สวัสดีค่ะ มาพบกับไอเดียใน Dreamychannel อีกเช่นเคยนะคะ ระหว่างที่หมักผมนี่คือแบบหิวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาทำอะไรกินกันดีกว่า วันนี้จะมาทำข้าวผัดเดี๋ยวมาดู ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมในการทำข้าวผัดวันนี้นะคะ นี่เลยคะน้า ชอบมาก มะเขือเทศ จะใช้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะ พอดีมีลูกเล็ก แครอท ไข่ ฮอทดอก หมู พริก แล้วก็กระเทียมค่ะ เรามาดูกันเลยว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว วัตถุดิบทุกอย่างที่เราล้างสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นนะคะ เพื่อที่จะ เตรียมผัดนะคะ สำหรับคะน้านี่คือมันจะมีส่วนที่แข็งนะคะ เราจะต้องปอกคะน้าก่อนนะคะ นี่นะคะ ให้เห็นเนื้อขาวๆนะคะ ถ้าแข็งแล้วมันจะมีกากนะคะ เคี้ยวไม่ได้นะคะ สังเกตถ้ายังไม่เห็นเนื้อขาวๆนี่คือใช้ไม่ได้นะคะ ก็ปอกไปเรื่อยๆ ปอกนะคะ ชอบกินคะน้า จะมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ การทำอาหาร แล้วมีผักด้วยนี่ เป็นอะไรที่ชอบมากเลย เมื่อปอกเสร็จแล้วจะเป็นขั้นตอนของการหั่นนะคะ การหั่นคะน้าก็หั่นเฉียงๆนะคะ จะทำให้ดูน่ากิน หั่นง่ายๆนะคะ ต้องยุ่งยาก หั่นแล้วก็เอาใส่ถ้วยพักไว้นะคะ แยกเป็นหุ่นส่วนไว้ เวลาผัดเราจะไม่หั่นหนามากนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักสุกช้านะคะ ต่อไปเป็นแครอทนะคะ แครอทนี้สุกยากมากเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ ถ้ามีมีดปอกก็ใช้ได้นะคะ ก็จะง่ายขึ้น เป็นคนชอบทำอาหารแล้วแบบ มีหลายๆสีมันจะมีความรู้สึกว่า สดชื่นแล้วก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราปอกแล้วเดี๋ยว เอาแครอทไปล้างก่อนนะคะ วิธีหั่นแครอทนะคะ จะชอบหั่นเป็นลูกเต๋า ว่ามันจะดูน่ากินแล้วก็ เหมือนมีสีประดับอยู่ที่จานของเราด้วยนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ เมื่อเราหั่นออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะหั่นเป็นแนวยาว เป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็น ลูกเต๋าก็จะหั่นง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลูกเต๋าแบบนี้ เดี๋ยวหั่นแครอทให้เสร็จเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ ทำกับข้าวใจเย็นๆ ถ้าใจร้อนก็จะไม่อร่อยนะคะ ต่อไปเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศจะมี น้ำนะคะ จะทำให้รู้สึกว่า ข้าวแฉะนะคะ เราก็จะ หั่น ลักษณะนี้นะคะ ตัดหัวออก เสร็จแล้วเราจะเอาส่วนที่เป็นน้ำก็คือเม็ดนะคะ ออกไป จะเอาเฉพาะตัวเนื้ออย่างเดียวนะคะ เอาเม็ดออกจะได้ไม่แฉะ จำนวนก็ตามแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้ผักเยอะแล้วก็ จะไม่ใส่เยอะ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะเอาไว้ แต่งจานด้วย แค่นี้นะคะ สำหรับ การหั่นมะเขือเทศก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปพริกนะคะ พริกเราก็จะบุบๆนิดนึง แค่แบบว่า ให้รู้สึกว่า มีความเผ็ด เพื่อตัดกับความมันของข้าวผัดแค่นั้น เอาไว้แต่งจานด้วย นิดนึง นี่ก็จะบุบๆ ก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของโปรตีนนะคะ ของเราจะมีฮอทดอก แล้วก็เนื้อหมู แล้วก็ไข่ด้วย ฮอทดอก ถ้ามีพลาสติกนะคะ อย่าลืมลอกออกนะคะ ลอกออกแล้วก็ ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวไปล้างฮอทดอกแป๊บนึงนะคะ สำหรับฮอทดอกก็ หั่นได้ตามชอบเลยนะคะ เป็นคนชอบหั่นเฉียงๆจะหั่นเฉียงๆนะคะ หั่นแล้วก็พักไว้ก่อน อันดับต่อไปก็คือเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเวลาเราหั่นก็คือ อย่าหั่นหนามากนะคะ เพราะว่า เวลาผัด ก็จะสุกช้าแล้วก็ เวลาทานก็ ถ้าหนาหรือว่าชิ้นใหญ่เกินไปก็ ทานยากเหมือนกันนะคะ เคยแบบ ตักขึ้นมาโหเนื้อหมูชิ้นเบ้อเลย รู้สึกว่า มันใหญ่เกินไป เมื่อได้เนื้อหมูแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ สำหรับไข่เราจะใส่ตอนที่เราผัดนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ ในการผัดทุกครั้ง จะต้องมีกระเทียมนะคะ ไว้ดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์นะคะ กระเทียมเราก็ปอก กระเทียม เป็นคนชอบปอกกระเทียมเพราะว่า มีความรู้สึกว่าเวลากินแล้วมัน สะดุดนะคะ กินไม่อร่อย เดี๋ยวปอกกระเทียมแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวปอกกระเทียมสักครู่นะคะ เดี๋ยวมา หลังจากที่ล้างกระเทียมมาแล้วนะคะ เราก็จะมา สับกระเทียมกันนะคะ ปกติจะใช้มีดที่ใหญ่กว่านี้ เพื่อที่จะทุบกระเทียมให้มัน บุบนะคะ กระเทียมมันใหญ่มาก มีดอันเล็กมันกดไม่ลง ก็จะกดลงไปชุบ เป็นแบบนี้ อันนี้ เป็นเทคนิคของแต่ละบุคคลนะคะ <laughs> ว่าชอบทำแบบนี้คือมัน ถนัด สำหรับใครที่ มีมีดใหญ่ก็ทุบให้แบนแล้วก็ซอยได้เลยนะคะ เมื่อเราทุบเสร็จแล้วเราก็มาซอยกระเทียมกันนะคะ ถ้าใช้มีดสำหรับซอยก็จะง่ายกว่านี้นะคะ อันนี้มีดมันเล็กเกินไป น้ำหนักในการกดมันก็เลยไม่ค่อยมี เดี๋ยวลองเปลี่ยนมีดอีกอันหนึ่งดูสิ มีดที่ใช้ประจำไม่รู้หายไปไหน วิธีการวางมีดก็คือเราจะ กดคมมีดลงนะคะ แล้วก็ยกแค่ตรงในส่วน ที่เป็นด้ามนะคะ อันนี้เทคนิคแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ก็มีคนสอนมาเหมือนกัน ก็รู้สึกว่ามันง่ายดีนะคะ การสับกระเทียมให้ละเอียด แบบนี้ เดี๋ยวเราจะพักส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตั้งกระทะเตรียมผัดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า มีขั้นตอนในการผัดยังไงบ้าง โอเค เจอกันค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราได้ทำการหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำการผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็เปิดแก๊สนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำมันลงไป ปกติผัดจะไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะนะคะ ก็ใส่นิดเดียว หมดพอดีน้ำมัน ที่บ้านจะชอบใช้สลิวไม้นะคะ เพราะว่าเป็นกระทะเทฟลอน เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็เอา กระเทียมใส่นะคะ เราจะใส่พริกไปด้วยเลยนะคะ ใส่กระเทียมกับพริกลงไป แล้วก็ ผัดกระเทียมกับพริกนะคะ ผัดกระเทียมกับพริก เครื่องปรุงเราจะมีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลนิดนึง ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ จากนั้นใส่แครอท เพราะว่าแครอทสุกยากนะคะ ก็จะใส่ไปก่อน ในการผัด เทคนิคง่ายๆก็คือ อะไรที่สุกยากใส่ก่อนนะคะ ลืมพระเอกเดี๋ยวไปขอไปหยิบ ข้าวแป๊บนึงนะคะ ข้าวแช่ไว้ในตู้เย็น มีข้าวเย็นเหลือจากเมื่อวาน ก็เลยจะมาทำข้าวผัดกิน ยังไม่ได้หุงข้าวเลย พริกช่วยไล่หวัด จามเลย ต่อไปใส่คะน้านะคะ ก้านคะน้าก็จะสุก ช้ากว่าใบนะคะ เราก็จะใส่ก้านคะน้า ถ้ามีใบก็ใส่ทีหลังได้นะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อสัตว์ ลงไป ผัดหมูให้สุกนะคะ เหมือนไฟจะแรงไปลดไฟนิดนึง โอ้ย ถ้าบ้านใครมี ที่ดูดควันก็เปิดนะคะ กัน คนรอบข้าง โอ้เปิดที่ดูดควันแล้วได้ยินเสียงไหมคะเนี่ย ขอปิดแล้วกันนะคะ ดูถ้าจะไม่ได้ยินเสียงพูด <coughs> ฮอทดอกสุกง่ายนะคะ ก็จะใส่ ทีหลัง ผัดหมูก่อน แล้วก็ เกลี่ยที่ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ใส่ข้าว ข้าวน้อยมาก <laughs> กินกับ เน้นกับ ใส่ข้าวลงไป ข้าวนี่ถ้าเป็นเม็ดที่ร่วนหน่อยก็จะทำให้ข้าวผัด น่ากินนะคะ เดี๋ยวใส่ ซีอิ๊วขาวสักหน่อยนะคะ เป็นคนไม่ชอบทานน้ำปลานะคะ ก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาว ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม เพราะว่า ปริมาณข้าวน้อยมากเลย <laughs> อย่าลืมว่าเรามีไข่อีกนะคะ ไข่ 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 เดี๋ยวใส่ไข่ก่อนนะคะ เพิ่มความสวยงามหน่อย ปึ๊บ ตอกไข่ลงไป ชึบ เป็นคนชอบล้างมือขอโทษนะ รอให้ไข่สุกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยยีให้มันเข้ากับข้าวนะคะ จะทำให้น่ากิน มากขึ้น ขอเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ ได้ไข่จะได้สุก ได้ที่แล้ว ยีไข่นิดนึง แล้วก็เอาไข่มาคลุกกับข้าว ให้มีสีสันของไข่คลุกกับข้าวนิดนึงนะคะ จะได้น่ากิน รู้สึกว่า ข้าวจะเละ ถ้าข้าวแข็งจะผัดง่ายกว่านี้นะคะ นี่ <laughs> ไม่ได้ใส่น้ำ <laughs> ขอโทษค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะเนี่ย จะแฉะมาก คะน้าเรายังเขียวอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมคะน้าเรา นี่ยังเขียวอยู่เลย ขั้นตอนต่อไป โรยน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อนๆถ้า กลัวไม่อร่อยก็ ชิมก่อนนะคะ <laughs> พอดีว่าผัดทานเองก็เลยแบบ เดี๋ยวค่อย ปรุงทีหลังก็ได้ สุดท้ายมะเขือเทศนะคะ โรยไปเลย รอมะเขือเทศสุกนิดนึงนะคะ ติดกระทะเต็มเลย เป็นคนไม่ชอบให้ อาหารติดกระทะแล้วก็ติด ตะหลิวแบบนี้นะคะ ขอหาอะไรขูดนิดนึงนะคะ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกัน ตามมาเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของข้าวผัดของเรา น่ากินใช้ได้นะคะ โห ดูมีทั้งสีเขียว สีส้ม โห น่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันเลย หลังจากที่จัดใส่จานแล้วนะคะ เดี๋ยวตกแต่งด้วยผักชีนิดนึง เพื่อความสวยงาม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ข้าวผัดสูตรไอเดีย ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากช่อง Dreamychannel ไว้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ